เลย ลอยแพวะเอาลอยแพจะก่อนนะลอยแพลอยแพเนี่ยเปิ้ลผู้เดียวคุ้มสองไม้พี่น้องเลยแค่ฉี่ห้องใส่ไม้ไหน เมื่อรักพี่ถูกลอยแพ ดวงมันเลยแย่ กันใหญ่ อกแทบจะแตกตายเมื่อรักพี่พายเมื่อใจเป็นแผล ซึ่งแล้วหวังดีมาปล่อยรักพี่ ลอยแพ เลยหันหลังไม่แลเมื่อได้ยินแต่ สีกลอง เมื่อรักพี่ถูกหลอกลวงน้ำตาแทบร่วง แทบหล่น นี่แหละคนหลอกคนที่รักพี่มน เลยน้อง วอนบอก ใจเดียวน้องกลับไม่เลี้ยวมามอง ไปหลงเก่งสีตรองจนลืมห้วยน้องลืมนา เสียงดวงไปถึงสาโดนหลอกเอาไปลอยแพ อนาจใจแท้ ก็ตา พอกลับคืนบ้านนาความรักยังมา หลุดลอย สิ้นรักเมื่อถูกหักหลังพี่ก็นั่ง ผมมือผิด เรื่องจะกลับเวียนคืนให้หวานสดชื่นมีน้อย ซึ่งแล้วใจคน ที่น้องไม่สนใจคอย เป็นเพราะหนุ่มนายร้อยมาจอดเคียงคอย ทุกคืน มีน้อย ซึ่งแล้วใจคน ที่น้องไม่สนใจคอย พอหนุ่มนายร้อยมาจอดเคียงเก่าน้องสิเมผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่ม นครพนมเคยนั่งเรือจมสอง
เข้าพิธีการนะครับ ขอเวลาอีก 5 นาทีนะครับ ให้เพื่อนเพลงต่อนะ
วอนหลวงพ่อโสธรส่งเสริมใจโยชโย ให้เรือใจ อยู่ที่บ้าน ของแทนดู ดวงใจก็เป็นวันที่เรียนเช จากลมเธอ ก็ยังแทนน้องพี่
มันบังหน้า
ถ้ามันอยู่ที่ใด โอ้โอ้มันมองเวรกรรมน้องคงไม่ทำให้
มื้อนี้บ่ได้นั่งสมาธิเด้อ
เวรกรรมถ้าผลทยาก็คงจะควงน้อง มาหนักเบาก็ช่วยน้องเจ้าสมค่า น้องคงไม่ทำให้เกิด จะถึงคราไม่วาสนาของพี่ คนดีก็คงต้องมีเสน่ห์ การดาพี่นี้ขอมาอยู่
ปัจจุบันบ่มีรูปน้องเขา
ลำดับต่อไปนะครับ นอกจากจะเป็นคืนแห่งความ เข้ารับการอบรมที่ตำรวจภูธรภาค 3 นะครับ
ถ่ายแล้วสิได้ลดหุ่นเด้อ
เป็นตำรวจชั้นไส้เพิ่นบ่เกี่ยว
อาแม่
เขาน้อย31อุบลของเรานะครับเป็นประเพณีทุกพวกเรา
ปัจจุบันบ่เห็นรูปเจ้าของ
จะ เข้าอบรมเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของตำรวจ
งานมื้อนี้สำเร็จ ขอบคุณคณะกรรมการทุกคน ขอบคุณเพื่อน ร้อย ทุกกองร้อย รุ่น31ชลบุรี ย้ายเข้ามา เฮาตะล่อมเข้าหมู่ผู้บ่มากะอาจจะติดธุระบ่ว่ากัน ผู้มามื้อนี้แสดงว่าว่าง นะ ถือว่าทุกคน มีความตั้งใจที่อยากจะมาร่วมกันปีละครั้ง แล้วก็เงินกองทุนที่เฮาส่งกัน ปีละ 1,200